ว่า
บ้านใคร
เออ
ผู้รอง
ที่มาเป็นพุทธเพราะอะไรป่ะ ถ้าพระคริสต์น่ะถ้าบวชแล้วเขาจะไม่สึก ทีนี้ว่า
แล้ว
เฮ้ยคนคริสต์ถ้าเขาบวชแล้วเขาจะไม่สึกทีนี้บ้านที่บ้านมาก่อนยังจนอยู่ใช่ไหมล่ะทางแม่ก็กลัวว่าถ้าบวชถ้าลูกบวชทางคริสต์เนี่ยจะไม่สึก
ทำสัญญา
ก็ ไอ้ต้องพุทธเลย
สมัยก่อนโอเค
กูก็ยังแปลก
ที่บ้าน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 ถึงที่บ้าน
เอง
มาแหววนี่เห็นไหมนะ
จะเล่าให้ฟัง
อยู่ที่ไหน
เนื่องจากการที่
เออ
กี่โมง
การที่ไปวัดน่ะขั้นตอนมันเยอะปูรองเลยไม่ได้เข้าไป ที่จริงปูรองก็คือคริสต์พอมารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็ไปพุทธหมดก็เลยแบบ
แต่
จริงๆคือกลุ่มของ
ทางแม่ก็เล่าให้ฟังอ่ะทางแม่ก็เล่าให้ฟัง
แต่นี้บางทีอาจจะปฏิต่อกันไม่
ไอ้นี่ อยู่บ้านไหนอ่ะ
อ้าวถามหลายเที่ยวแล้วมึงเนี่ย
แต่
ไอ้ชิบหาย
หนักเล่าให้ฟังว่า
เดี๋ยวรอ
ใกล้ล้างมือ
เตียงนั่นมัด
ไม่ทีนี้พอที่บ้านอ่ะเขาทางแม่เขาก็กลัวว่าถ้าบวชแล้วอ่ะจะสึกไม่ได้
มึงอ่ะพูดเลย
ถ้าสึกไม่ได้ก็คนงานจะไม่มีไง ก็เอาทางพุทธ
เกี่ยวอะไรกับคนงานวะ
ก็เลยถือ
พม่าเหรอ
ก็เลยไป
คือได้ผัวแล้วก็ไปนู้นก็ไป
ก็ไปเลย
สมัย
แต่ที่แต่งอะไม่มีพุทธนะที่แม่แต่ง
ประเพณีชักพระจากเขาสมอคอนมา ผมเคยไปแวะที่บ้าน
บ้านไรสมัยเฉพาะ
ตรงต้นสะตือเข้าไปผมจำได้
มึงยังไม่เกิด
แล้วบ้านยังเหมือนเดิมตอนนี้เหมือนเดิม
เขาเรียกบ้านมอญ
เออตอนแรกๆมันมอญแต่มันมีเชื้อสาย
ไม่ ที่นี่เหมือนเดิม
ไม่อะที่ว่าเป็นมอญนี่ที่เขาสมัยเด็กๆก็ไปแล้วไปเล่นอะไรไม่รู้
ผีมอญ
ไปแล้วเขาก็ห้ามไงห้าม ก็เลยจำเอ๊ะเขาห้ามเพราะอะไรอ๋อเขาเป็นมอญ
ไม่ใช่เล่นผีก็ไม่ให้เล่นกลางคืนมันเล่นไอ้ตะไคร่มันเป็นเด็กๆมันมีไอ้ตะไคร่อย่างนึง
ไม่
เล่นผีก็ไม่ให้เล่นกลางคืนก็กลัวเขาซ่อน
เดี๋ยวผีมาซ่อน
ก็จะมี
ก็ผีมาซ่อนอะไรเงี้ยเขากลัวกันไงความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
คือขนมกงขนมกงจะอร่อย
ต้นสะตือก็ยังอยู่เลยเนาะ
ขนมกงที่นั่นขนมกงกับไอ้นั่นจะอร่อยขนมกงกับข้าวหลาม
มีมั้งต้นสะตือ
ยังอยู่ต้นตือต้นใหญ่ยังอยู่
โอ้โอเค
ต้นสะตือ
แต่ว่า
ยังอยู่
ผมไม่เชื่อนะ
กี่สิบปีไว้คิดเนี่ยหลังวันนะ
ฮะ
ทิศ
โอ้นี่กูเกิดมาก็เจอแล้วกูจะ70แล้วนะต้องประมาณ100 ปี
ไม่อยู่ไม่อยู่
สมัยก่อนอะ
อ้าวพูดถึงประมาณ
บ้านผมอ่ะต้องมาฝัง
100 ปีที่กูเห็น
ทิศใช่ไหมสมัยก่อนลพบุรีไม่มีที่ฝังนะต้องมาฝังมะขามนะ
เพราะชนไก่
ล่องเรือมานะ
เรา
ล่องเรือมาเผามะขามนะครับ ฝังมะขามนะครับ
ยังอยู่
ไอ้ทิศ
ทุกวันนี้ยังอยู่เลย
เองจะฟังพี่หรือไม่เชื่อ เองจะเอาอะไรมาเล่าพี่ไม่เชื่อหรอก
นี่ก็
สมัยก่อนอ่ะ ไม่ว่าจะบางลี่
เป็นร้อย
ไอ้นู่น70คนน่ะเขาเกิดมา
ใครอันไหน
สะตือหลังบ้านมึงอ่ะ
จะติ้งเท็จยังไงไม่รู้
เอ็งยังไง
คนมอญที่มาเนี่ย อันนี้เขาก็เล่าต่อกันมานะตามตาราคนมอญคนมอญจริงๆเนี่ย
เรื่อง
รุ่นเก่านะแต่จริงเท็จยังไงไม่รู้นะ
เพื่อมือ
รุ่นของปู่ของปู่อ่ะมารุ่นพระนเรศวรนะมอญจริงๆเลยอยู่จริงๆเลยอยู่ที่ปทุมนะ
ใช่เปล่าวะ
ใช่
อยู่ที่ปทุมนะ
ปทุมแล้วสมุทรปราการพระประแดง
แต่จริงเท็จไงไม่รู้เขาเล่าต่อๆกันมารุ่นปู่ย่าเนี่ยที่เป็นทหารน่ะเขาก็เล่าต่อกันว่าหมวกของพระนเรศวรน่ะจะมี
เอา
ดินตรงนี้หน่อย
เอาแบบง่ายๆนะ
เขาเล่าต่อๆกันมา
ทิศไม่ต้องไปง่ายนะเอาง่ายๆสมัยของเราอ่ะเวลาฝังอ่ะต้องมาบางขาม
คนธรรมดา
ทิศรู้จักปะ
แก่เลยอ่ะ
<laughs>
หมายเมื่อก่อนมันครั้งสุโขทัยแหมมือเลี้ยเบ้าหูเลยว่าได้โดนตัวได้อย่างเดียว
บางขามมีฝังใครมี
ปู่ย่า
ปู่ย่า
มึงรู้จักไหม
ส่วน
ไหนก่อนไม่มีแล้วครับไปฝัง
ตะไล แล้วก็
ตะวีเนี่ยน่าจะอยู่วัดบ้านแป้งครับ
ใคร
ตะวีอ่ะ
ก็ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ฝั่งนี้
ทั้งนั้นเลย
นี่หมดนี่หมด แล้วเมื่อมีอยู่ปีนึง
อยู่นะ
ตะกวัก
นะ
ตะกวัก
และแท่นทำใหม่พ่อของเสียหนุ่ยก็ทำปีนั้นเขารวยงัว
น้องสาวทำ
เขารวยงัว
ตะกวักก็คงนอนไม่ค่อยดีแล้ว
คือเป็นตะโปใหญ่อะ
มันไม่ต้องไปกลางคืนต้องเรือกลางคืนใช่ไหมเพราะเดี๋ยวกวักเลยมันไม่มีกี่คนโหลก็พลิก แล้วก็กูไม่ได้กินเหล้าตะผลก็เมาตะพีก็เมาแล้วมี 4-5 คนที่จะเอาลงเรือไปอะลงพลิก
ไม่ลงไอ้ศพตะกวัก
แม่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 
เพราะมันไม่
นะเราฝังนี่
พอตะผลก็บอกพอร้อยไปตื่นไอ้ที่หายปักไปจับ
แล้วมันว่ายายใจ
ตะผลก็เมาก็เสือกไม่ได้ผมผ้าใช่ไหม
ไอ้ที่
ขาก็เย็นที่หน้าหนาวมันโกรธอะ
ไอ้ที่กูถามว่ายายใจฝังไหน
แต่ผมก็มาทานพ่อไอ้คิดแต่ทาน
กว่าจะทนดิ
เคยเห็น
ปู่ผลนะผมทานแกจะพูดช้าๆอ้วนๆช้าๆผมจำได้
ยายใจฝังไหน
ไม่รู้อ่ะ
เปล่า
ไม่รู้ไม่คนนี้
มีแต่นี่คนหน้าตาอะไรไทยน้ำเนี่ย
ไอ้สตินรู้ว่ามึงรู้มันทุกเรื่อง
ตาเฮงตาเฮง
ไม่ใช่
พ่อคิดอะกินเหล้าเก่งโอ้โห
เออ
อ้วนอ่ะ
รู้เลย
ไอ้ดำอ่ะ
เฮ้ย
ยายใจฝังไง
เรียกพวกเลย
ไม่รู้กูไม่รู้
เขาเป็นคนที่นี่
มึงบอกไม่มึงรู้ทุกเรื่องอ่ะยายใจฝัง
ใครนะที่มาทำ
มังขาม
หนองก็ยาดำมาชื่ออะไรตรงไทยน้ำเนี่ย อ้วนอ่ะดำๆอ่ะ
ใคร
โอ้ตะพัน
ได้ตะพัน
ตะพันตะลูเก
โอ้โห
ตะพันมีคน
ตะพันตะลูเกใช่เปล่า
ไม่ใช่
พันเป็นเด็กน่ากลัวหมด
โอ้โห
ตะลูเก
หูใหญ่เสียงดังแล้วก็ลาเด็กๆเขาจะแกล้งเขาจะหนีบหูหนีบเด็กๆอ่ะใครอ่อนๆใคร
ใหญ่ตัวใหญ่มันก็ดูน่ากลัว
น่ากลัว
กลัวหมด
ผมจำได้เขาเรียกตะพันตะลูเก
แล้วว่า
ส่วนไอ้นี่
ยายกูมึงบอกรู้ว่ามึงยายกูฟังอยู่ไหน
มึงรู้มั้ยหรอ
กูรู้ดิมาขามเนี่ยวันนี้กูที่กูไป
นั่นแหละกูยังเด็กอยู่เลยกูไม่ฝังเนี่ยกูยังเด็กอยู่เลยไม่ใช่โตแล้ว
มึงอายุยังน้อยกว่ากูอะกูรู้ละ
แล้วแต่ถ้ามึงพูดนะ
แหมบอกรู้ทุกเรื่อง
และ พี่น้องกี่คน
ตาพันเป็นลูกน้องตาไล
เจ็ดคนมั้ย
ฮะ
ตาพันเป็นลูกน้องตาไล
กูถามว่าจริงมึงมาอยู่ที่ไหนจุดไหนเกิดเป็นลูกหลานใครเนี่ย
เจ็ดคนเหรอ
กูอยากรู้จริง
นี่ตายไปคนเหรอ โคนะ
โคตาย เหลือหก
ทองแดง ชุดเองเหรอ
โคตายผัวเมีย
มีกี่คน
ก็มาท้องมันนะ
อ๋อ แปดครับ แปด เดี๋ยวผม
ตายคนเดียว
เอาเนี่ยมาให้
โครู้จัก โคนี่
เฮ้ย กูถามจริง
อย่าไปบ้านเขาเรื่อย สมัยหนุ่มๆ อะ เขาจะอยู่ไอ้เขาเม่าอะ
เขาเม่า เขาจะทำปลาไง
ไอ้หลงมันเกิดมาคนหนึ่งเป็นแปด
นี่ไล่ กูกำลังจะเขียนหนังสือ ไล่เองไปถึงใครวะเนี่ย
บ้านอันนี้ บ้านเนี่ย บ้าน
มีทุกบ้านครับ มีทุกบ้าน
ที่บ้านไม่มี ที่บ้านมีรถเก็ตอย่างเดียว แต่รถเก็ตจะอยู่เปล่าไม่รู้ เพราะน้ำท่วมไม่รู้ตรงไหน
ยาคำ ปู่ผลไม่มีนะ ยังขาดใคร อาโค อากม อากบ อาชิต เนี่ย อานา อาลี แล้วก็อาแหลม
เอ้ย ไม่ใช่ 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 มาลีสุดท้าย ไอ้แหลมนี่มันก่อนมาลี
งั้นเขียนหน่อย
เขียนใหม่
มาลีคนเล็ก
มาลีคนเล็ก นี่ก็เปลี่ยนเป็นยานิกา แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ ก็ว่าชื่อมาลี ชื่อไม่เพราะ
เนี่ย นี่คือลูกหลานตาวีมาถึงนี่ นี่ ผมไม่มีรูปเลยไง
เดี๋ยวกู
ตอนนี้ก็มาปู่รอง ปู่รองก็
ปู่รองเนี่ย ปู่รองเนี่ยมึงต้องมาไว้ก่อนแม่